ตอนนี้ก็เป็นเวลาตอนเย็นๆแล้ว มาเก็บ มะม่วงตอนเย็นนะฮะ ใช่ โอ้โหแบบบอกเลยนี่ ฟ้านี่มืดเลยนี่นะ โอ้โห นี่ครับ ก็หน้านี้ก็ลายๆครับโอ้ โหลูกใหญ่มากลูกใหญ่มาก ดีจริงๆเก็บเสร็จ แล้วก็ไปชุบยา อิเทเลียมไม่ใช่ เอทานอล กลับไปแล้ว ครับก็เสร็จแล้วนะครับกับการชุบยานะฮะ <laughs> ครับก็เสร็จแล้วกับการชุบมะม่วงนะครับเพื่อกัน เชื้อโรคแอนแทรคโนสนะครับแล้วก็ เร่งการสุกแก่นะครับโดยใช้เอทิลีนนะฮะ อีเทรลเนี่ยนะครับ พรุ่งนี้เช้าก็บ่ม ตอนเช้าแล้วก็ทำอีกวันหนึ่ง แล้วก็เตรียมส่งตลาดนะครับ เป็นแม่พ่อค้าแม่ค้านี่แหละที่ส่งอยู่ประจำ ครับผมถ้าใคร อยากกินก็ทักมาได้ <laughs> ยังมีเหลืออยู่จากคลิปวันนี้นะครับไม่เกิน10 วัน ครับผม แล้วเจอกัน